สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพา พี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนทุกคนไปเลาะหาเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง ได้ยินข่าวเขาเจ้าว่าเห็ดออกเนาะ เห็ดละโงก ไปเลาะติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปติดตามกันเลย เลาะไปตามทางแหละ ว่าบ่มันออกจากสิแวเขาเบิ่ง แต่ก็มันออกเลาะทางในเห็ดก่อน เห็ดละโงกออกเห็ดปวกเห็ดละโงก โอ้นี่เห็นแล้วดอกนึง โอ้บานเลย เห็ดละโงกเหลืองเนาะ เก่าแท้นี่มันออกหลายแล้วคน เห็นดอกหนึ่งแล้วตรงมีหมูมันอยู่แถวนี้ นี่เห็นนี่แล้วนี่ นี่ดอกบาน โอ้ตีดอกจูมดอกจูม นี่ ไข่มันพี่น้อง โอ้ ตัวนี้เถาไปเลย เป็นไงเบิร์ดเห็ดคือว่าออกลายอยู่เบิ้ง ลองไปก่อน เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลือง อือเห็นแล้วนี่ ละโงกขาว อือ กำลัง พันบานซ้ำ อืมนี่ โอ้ดอกเหลืองดอกเหลือง เห็ดละโงกเหลืองกำลัง จูม โอ้ นี่สามไข่เด้อ ดอกสองดอก โอ้สี่พุ่นตัวนึง กำลังพ่นไว้ต่อ มันตัวโง่มันบ่ โอ้ดอกบานพี่ ตักอยู่ไหนพี่ อืม เรียบร้อยสามสี่ดอก โอ้เพื่อจะเห็นหาเลาะเบิ่งอีกก่อน แต่เก่ามันเคยออกแท้นี่ จังไดเนาะปีนี้บ่ออกบ่เห็ดแท้เนาะ ดอกจูมมันสิบ่เห็นได้พี่น้องเอ้ยใบตองสิบกมันใบตองลาย สิเห็นแต่ดอกบานส่วนหลายดอกจูมนี่ ตองปกนี่ดิ เห็ดงูขาวโอ้ ได้ไม้บังไว้จะบ่อยากเห็นเลย โอ้สิ ดอกจูมมันบ่เห็นเนาะ ใบตองปก เห็ดงูขาว ดอกใหญ่เลย โอ้ บานหูวึ่งเลย ดอกเขาแล้ว โอ้ยบานไปแล้ว <coughs> จนบานหรอกนี่ก็ได้ <laughs> จนบานเลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นตะแกรงอยู่บ่เลยเนี่ยเฮ็ด บานเฮ็ดเฒ่าแล้วนี่ มาหา ซาเพิ่นแล้วจนเฒ่าจนบานโอ้ แต่ก็มันเคยออกอยู่ออกเป็นบ่อนบ่อนเคยออก นี่เด้ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย หมูใบตองพกไว้ขนาดบานยังไม่เห็นนี่ มันนะ ใบตองออกก่อนนี่ สองดอกพี่น้องสอง โอ้ย เป็นตะแกรงตะกินอยู่บ่อนบานแบบนี้เนาะ โอ้ยเฒ่าเฮ็ดเฒ่าเฮ็ดเฒ่า มาหาซาพุ่นแล้ว หาเลาะตัวจูมมันก่อน แต่มันมีหมู่มันสี่ห้าดอก เพราะว่าเฮ็ดมันเคยออกคูปีพี่น้องฮอดฤดูกาลมันก็ออก ฮอดเดือนฮอดยามมันฝนตกก็ออกนะ ดอกจูมหรือว่าไข่มันบ่ส่วนหลายบ่บ่สู่เห็นดอกเพอใบตองมันหลายใบตองปก ใบตองมันหลายแล้วหายาก บ่เขี่ยฮะ โอ้โห ดอกจูมน้อยจูมน้อย ดอกน้อย สั่นก็สิบ่เห็นคันบ่ออกแปลนแน่ อืม ละโงกเหลือง เอาบอนดอกสองดอกโฮมกันพอได้ ก็หลายเองแหละ เห็ดอิหยังวะตัวนี้ เฒ่าเลย แม่นเห็ดอิหยังเบิ่ง โอ้ เห็ดเผิ้งยังเน่าเลย พี่ดอกหนึ่ง โอ้ หมดจื้อเลย โอ้ ตาเละเลย ตาเอาดอก เข้ามาในทางพี่แห้งบ่มีเลยบัดนี้ โอ้ มีเห็ดปวกบ่แถวนี้ โอ้ นี่นี่นี่ โอ้ กลายไปบ่หันบ่เห็น กลับมาบ่เห็น เกือบเหยียบมัน โอ้ย เบิ่งมา นี่ เป็นบานทะลุเลย สองดอก เฒ่าเบิด บานเลย เหลืองหก หก หก ออกอยู่หก ผู้บ่เห็ดผู้ เห็ดดอกหนึ่งอยู่ในเบิ่ง เอาก็ พี่ โอ้ สองดอก สองดอก คันบ่บานก็สิบ่เห็นมันดีนี่ โอ้ บานไปเลย โอ้ แท้เห็ด ฮะ เห็ด เห็ด เห็ดเฒ่า ได้บ่เจ้านะ เออ เห็ดละโงก อ๋อ โอ้ย ยังเอาไม้พี่ พี่ ต้นไม้บังไว้ซ้ำ โอ้ พี่นี่ เห็ดอีหยังนี่ แม่นดูเห็ดเผิ้งนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งกินได้อยู่วะเนาะนี่ ไปลองเบิ่งก่อนเทื่อกินได้ หม่องนั้นเป็นเนี่ยจะเห็นง่ายอยู่ คันเป็นเห็นมีเห็ดก็ได้ อื้อ เดี๋ยวนี้ เห็ดเงาติ้วนี่ เห็ดดินเห็ดหยังนี่ โอ้ย อยากเข้าเลย หกบ่เลย สิเห็นแต่ดอกบานเด้อ โอ้ นี่เห็นแต่ดอกหนึ่ง ดอกบาน ทุกคนทุกคนเราจะไปต่อ ดอกบานเห็ดละโงกขาว ดอกจูมบ่เห็นดอกของคนใบตองนี่ ใบตองหลาย โอ้ แต่ดอก นี่ดอกเลือด โอ้ โอ้ ออกอยู่สองเพื่อนพี่ นี่ โอ้ ดีแต่คนมาเห็น คันเขาเห็นเขาเอาก่อนแล้วนี่ สองดอก โอ้ย หกอันนี้ นี่ อยู่หกขนาดเลย มักออกอยู่แคมทางมานี่เลยเห็ด โอ้ ดอกบาน ดอกบานเลย โอ้ วันละดอกสองดอกสิพอแกงแล้วบัดนี้ เกิดเป็นหมู่เป็นจุ่มนะ หมู่มันแปนเด้อพี่น้อง มันเคยออกเด้อ แปน เฮ้อ นี่ เห็นแล้วบาด พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห สี่ห้าดอกนี่ เป็นจุ่มอยู่เลย โอ้ โอ้ หลาย เอ้ย จิ้มเอาก่อนบัดนี่ โอ้ ไข่มันนี่ ไข่ ไข่ อืม สี่ห้าดอกเลย อืม อืม บานดอกหนึ่ง ดอกบาน หลังจากหาเห็ดมาแล้วสิเก็บเอาผักติ้วก่อนพี่น้องเอ้ย หาเราเก็บเอาผักติ้วมาใส่อันแกงเห็ดก่อนบัดนี้ เอาละเบิ่งว่ายอดได้มันงามอ่ะ นี่ปกติโอ้ มันน่ะ ที่ยอดอ่อนๆโอ้ยคุณ ใบผักติ้วสุดยอดเลย มาช้าเลือกเอาตัวมันงามก่อน ใส่แกงเห็ดนี่ ผักติ้วอ่อนๆใส่แกงเห็ดก่อนบัดเด็ดเอาก่อน โอ้ ยอดใหญ่ๆงาม เก็บฟรีใส่ ใส่สมผักติ้วแกงเห็ดมันจะเข้ากันคักปันหยัง
ตัวนี้
โอ้หลังจากหาเห็ดมาได้ก็ได้หลายเติบด้วยพี่น้อง เต็มกระซ้ำเลยคน กินล้นมีแต่ดอกเทา <laughs> กำลังสิล้างสิแกง